วัดที่ผมจะพามาในวันนี้นะครับผมก็คือวัดอรุณนั่นเองนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมครับ วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารนะครับ วัดนี้จริงๆแล้วเนี่ยมี3ชื่อด้วยกันนะครับผมก็ แต่เดิมเนี่ยจะเรียกว่าวัดมะกอกนะครับ แต่เดิมเรียกว่าวัดมะกอกครับต่อมาเรียกว่าวัดแจ้งนะหลังจากนั้นไม่นานนี่ก็จะเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารนั่นเองนะครับผมนี่ความรู้เห็นนะครับผม <laughs> ครับผมตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้างนอกบริเวณของตัว องค์พระปรางนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับผมว่า สวยสดงดงามขนาดไหนนะครับผม โอ้สวยงามมากครับผม เดี๋ยวจะปรับแสงหน่อยนะครับให้มัน ดูสวยหน่อยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นอากาศดีนะครับผมเพราะว่าฝนตกเพิ่งหยุดนะครับผมก็ แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับไม่มีแดดเลยครับผมมีแต่ฝุ่นมีแต่ละอองฝุ่นนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดสาเหตุจากฝนตกหรือว่าจากหมอกควัน นะครับผม สวยงามมากครับผมพระปรางสวยงามมากนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม ก็นะครับเพื่อนๆถ้าจะมาก็ผมขอแนะนำมาแบบช่วงตอนเย็นๆนะครับผมก็แดดก็จะไม่ร้อนมากนะครับเพราะว่า มาประมาณบ่ายๆแบบนี้เราจะได้ภาพที่สวยงามมากนะครับผมเห็นไหม คือสวยมาก โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในกันนะครับ ไปดูว่าข้างในเนี่ยมันจะสวยงดงามขนาดไหนนะครับผม ไปนี่ครับนี่ โบสถ์พระเจ้าตากสินโบสถ์น้อย อันนี้โบสถ์น้อยนะครับเรียกว่าโบสถ์น้อยโบสถ์น้อยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ อ๋อ ไอ้ตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่าพระแท่นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับก็คือว่าถ้าใครได้ลอดตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับเสริม บารมีนะครับผมล้างอาถรรพ์หนุนดวงแล้วก็เสริมบารมีให้ด้วยนะครับเห็นไหม
ช่วงดัง
นะครับ เป็นแท่นนะครับเป็นแท่นของท่านก็รอดนะครับ อันดับแรกเอาไปไหนก่อนนะ
นี่ก่อน
ไม่ไปไหว้พระก่อนไหม
ไหว้พระที่ตรงนั้นก่อนนะคะ ตรงนั้นก็มีอีกท่านหนึ่งของ
อ๋อ
รัชกาลที่สาม
ครับไปไหว้พระก่อนแล้วก็มานี่ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
มาเร็วมีตัง ก็คือถ้าเพื่อนๆมานะครับถ้าเพื่อนๆมาก็ ให้มาที่ตรงนี้นะครับจะมี เห็นไหม ตัวนี้อ๋อนี่จะมีโบสถ์ตรงนี้ข้างๆนะครับผมก็คืออยู่ไม่ไกลกันนะครับก็คืออยู่ติดกันนะครับ ก็เราจะมาไหว้พระที่โบสถ์นี้ก่อนแล้วก็หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วก็เราก็ มาที่พระแท่นของนี้นะครับเพื่อลอด พระแท่นของท่านแล้วเพื่อจะได้ล้างอาถรรพ์แล้วก็เสริมบารมีนะครับผม ไอ้ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงบริเวณทางเข้าเลยนะครับผม มีตัง มานี่เร็วลูก น่ารักกว่ากล้อง ก็นี่นะครับผมเป็น สื่อจีนนะครับเป็น เขามาถ่ายทำที่นี่นะครับผมเขาบอกว่า สถานที่แห่งนี้สวยงามมากนะครับซึ่งหนูเองก็เพิ่งได้มาเที่ยวเป็นครั้งแรกนะครับผม ก็ หนูก็เพิ่งมานะครับผมหลังจากที่ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับหนูก็ มาคนเดียวนะครับเพื่อที่จะมา สักการะองค์ท่านนะครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปไหว้พระข้างในกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมีองค์พระแก้วจำลองด้วยนะครับแล้วก็ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะเป็นที่ เคยเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตด้วยนะครับผม เห็นไหมครับ ครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็น หอของ ตรงนี้ก็เคยเป็นที่คำนักของพระแก้วมรกตด้วยนะครับผมแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆมาก็ให้มาตรงนี้ก่อนนะครับมาไหว้พระ อะไรตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็เราก็จะไปอีกหอหนึ่งที่อยู่ติดกันนี่นะอยู่ติดกันนี่ครับผมอยู่ไม่ไกลนะครับก็ตรงนั้นก็จะเป็น แท่นของอะไรแล้วของสมเด็จ
พระเจ้าตากสิน
พระเจ้าตากสินนะครับก็คือจะไปลอดตรงพระแท่นของท่านนะครับเพื่อเสริมดวงบารมีล้างอาถรรพ์อะไรพวกนี้นะครับผมก็เป็นความเชื่อนะครับผมก็ ไปครับเดี๋ยวตามไปตรงนู้นกันเลย นะครับผมก็ หลังจากที่ไหว้พระเสร็จนะครับพอดีข้างหลังนี้ก็อันนี้ก็จะเป็น องค์แท่น รัชกาลที่2ใช่ไหม เป็นองค์แท่นของรัชกาลที่2นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ใส่หมวกเข้ามานะลืมนะครับผม ทำเสียเซลล์หมดแล้ว ทีนี้ก็หลังจากที่เราออกจากอุโบสถอันแรกแล้วนะครับก็ทีนี้ก็จะมา โบสถ์น้อยนะครับโบสถ์น้อยเป็นโบสถ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผม พอเข้ามาตรงนี้นะครับผมก็ ไปไหว้พระก่อนนะครับ สักการะองค์ท่าน
ยะถาวาริวะหะโสยะถามโชติระโสยะ สัพพิติโย เว วัจโนโตเว จัตตุมาเตนรโยสุเกติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาจายโนจัตตารธรรมวัฏันติอายุโนสุขังพระ
อันนี้เป็นอะไร
หนังสือสวดมนต์ข้ามปี แจกฟรี
ก็ครับผมก็เร็วๆนี้ก็เขาก็จะมีพิธี สวดมนต์ข้ามปีนะครับ อันนี้ก็จะแจกหนังสือให้ฟรีนะครับผม
หรือวันพระทำบุญให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วเวลากรวดน้ำก็บอกกันด้วย
ครับผมก็หลังจากที่ไหว้พระสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เราก็จะมาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพระแท่นของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผมก็ เราก็จะมา อธิษฐานแล้วก็ ไหว้ขอพรของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผมแล้วก็เราก็จะลอดใต้พื้นนะครับเพื่อที่จะ ล้างอาถรรพ์หรือว่าเป็นการ หนุนดวงแล้วก็เป็นการเสริมบารมีนะครับผมก็เป็น ความเชื่อนะครับผมแล้วก็ทำให้จิตใจของเรานี่ก็ได้รับ พรไปด้วยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวตามไปลอดพร้อมๆกันเลยครับผม พาลูกหลอดกันไหม นะครับทีนี้ก็เราก็จะลอดกันครับ หลังจากลอด อะไรเสร็จไหว้พระอะไรเสร็จนะครับผมทีนี้ก็ ป้ายเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ เดี๋ยวไปดูความสวยงดงามมากนะครับผมเห็นไหม โอ้สวยงามมาก ไปเร็วมีตัง ขึ้นไปข้างบน
ไปปะ เออวันนี้มา นี่เนาะ ขึ้นไปเร็ว
โอ้สวยงามมากครับผม โอ้สูงมากผมว่าความสูงน่าจะอยู่ประมาณสัก100 เมตรได้นะ ไม่แน่ใจนะครับผม น่าจะได้อะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับ
ขึ้นฝั่งนี้นะคุณขนาดลูก
เอ้ยมาพอขึ้นมาข้างบนเนี่ยผมจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีรูปปั้นจีนอยู่ด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าตัวอับเฉานะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าตัวอับเฉานะ โอเคเดี๋ยวไปข้างบนกันเลยครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนกัน ลวดลายสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ คือสังเกตไหมว่า ไอ้พวกนี้พวกจานเก่าๆอ่ะพวกกระเบื้องพวกจานแบบสมัยโบราณอ่ะมันเขาก็จะเอามาแบบว่าที่แตกๆอ่ะนะเขาก็จะเอามาแบบเจรไนใหม่แล้วก็มาแปะใส่แบบนี้นะครับเป็นลวดลายที่แบบ
เหมือนวัดที่เพชรบูรณ์อะ
แบบเหมือนเอาพวกกระเบื้องเก่าๆมาประยุกต์ใช้อะครับผมก็เกิดความสวยงามนะ โอ้สวยงามมากนะครับ
เพชรบูรณ์นะปะ วัดอะไรนะวะ
ที่ไหนนะเหมือนที่ไหนเพชรบูรณ์
เออวัดที่เขาคอวัดที่เพชรบูรณ์น่ะ วัดที่เราขึ้นไปมีองค์ใหญ่ๆ
อ๋อ
เขาเรียกวัดอะไรแล้ววะที่เราไปอ่ะ
วัดอะไรไม่แน่ใจ
เนี่ยเขาก็
จำไม่ได้แล้วนานแล้ว
อาจารย์มาทำแบบนี้แบบ
อ่า
ตรงอีกอีก อีกอีกอีก อีกเออแล้วหันหน้ามา หันหน้ามาแล้วชิป
ก็คือหลังจากที่เราขึ้นมาชั้นเนี่ยมันจะมีชั้นข้างล่างนะครับผมแล้วก็จะเป็นชั้นข้างบนนะครับ มันจะมีประมาณกี่ชั้นอ่ะ1 2 3
ก้อยขึ้นแค่สาม
4
ชั้นสี่มันปิด
4มี4ชั้นนะครับผมจะมี4ชั้นแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ขึ้นหรือเปล่านะครับ น่าจะให้ขึ้นแค่ชั้นนี้นะผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่ามันสูงมากนะครับผมเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายได้นะครับ
ป้ารอกันนะปัด ไอ้น้องจับดีๆกัน ไม่ใช่หนูค่ะ ไปเดินหรอก ไปหรือมันมีเป้า
ไป เดินนะมีตัง
มาเร็ว
จับลูกกันมา
จัง
อ๋อครับก็หลังจากที่เราขึ้นมาชั้นบนนะครับก็จะมีชั้นข้างบนอีกนะครับผมแต่ว่าเขาห้ามขึ้นนะครับเขาก็จะปิดไว้นะครับผมนี่เห็นไหมครับ ก็จะมีบันไดขึ้นไปนะครับชั้นถึงข้างบนนะครับผม โอ้พระปรางสวยงามมากนะครับผมแล้วก็บริเวณรอบๆนะครับก็จะมีองค์พระปรางเล็กๆล้อมรอบอยู่ทั้ง4ทิศนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่สวยงามมากนะ สำหรับผมผมว่าสวยนะสักครั้งในชีวิตนะครับผมเพื่อนๆนะครับมาให้ได้นะ แต่ผมขอแนะนำมาช่วงตอนบ่ายๆนะตอนเย็นๆนะประมาณบ่าย 3บ่าย 4นะครับผม ซึ่งเราจะได้รูปที่สวยนะ อันนี้ผมขอแนะนำนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีทางเดินให้เดินรอบๆองค์พระปรางได้เลยนะครับ
ตอนลงตัวเองเอาลูกลงนะวะกลัวตกอ่ะ มันชัน นี่ไงมาฝาก มีกี่องค์อ่ะรอบ
อันนี้ก็จะเป็นพระปรางองค์เล็กนะครับก็คือจะมีทั้ง4ทิศเลยนะครับผม
น้องตกลงไปนะมาเชียว อะไรอะลูก
วัดอรุณนะครับผมวัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารนะครับผม ไปเดินกันต่อเลย
น้องปลาไปตรงไหน
ก็แล้วครับผมมาเจอน้องๆพอดีนะครับน้องๆให้ถ่ายรูปให้ <laughs> ครับผม
ยูทูบเบอร์ปะคะ
เดี๋ยวได้เห็น
ครับผมครับใช่ครับผมฝากช่องด้วยกินอยู่แบบง่ายสไตล์เบิร์ด
เดี๋ยวเข้าไปติดตามค่ะ ช่องอะไรคะ
YB ครับผม
กินอยู่แบบง่ายๆสไตล์เบิร์ดไวบีโอเคค่ะ
นะครับ ครับผม ฝาก
เดี๋ยวเข้าไปติดตามนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
เอา
เอา
เอาลงนี่เลยเหรอมะ
เรามาขึ้นทางนี้ไม่ใช่เหรอ ก็ตรงนู้นเราสุดแล้วอ่ะ
มันมีอีกกล้องหนึ่ง
เราไปรอบอ่ะให้รอบอ่ะ
กล้องนี้ไม่ชัด นี่นะเด็ก
ก็เข้าไป
ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆก็ วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารนะครับผมก็ผมขอแนะนำนะครับว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะมาก็ผมขอแนะนำมาตอนช่วง ประมาณบ่ายๆนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อนนะครับก็ หลังจาก ที่ อะไรเขาเรียกว่า อะไร หลังจากที่เราไหว้พระอะไรกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ ให้ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม มาดูเป็นขวัญตานะครับผมในสักครั้งในชีวิตนะครับผมก็จะขึ้นมาก็เขาจะให้ขึ้นมาก็ได้แค่2ชั้นนะครับผมเพราะว่าชั้นข้างบนนั้นเขาก็จะปิดไว้นะครับเพราะว่ามันสูงเกินไปนะครับผมแล้วมันก็จะอันตรายได้นะครับผมก็นะครับผมสุดท้ายนะครับฝากช่องผมด้วยนะครับผมฝากช่องผมด้วยนะครับกินอยู่แบบง่ายสไตล์ Word by B นะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกไปกับการ ท่องเที่ยวกับผมในวันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผม